บอลไทยที่เจอมรสุมมากมาย
และลำดับต่อไปครับจะเป็นการเชิญถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลไทย
ที่นี่โคราชคือบ้านของผมขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทางด้านของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นนะครับ
ขออนุญาตต้อนรับด้วยแล้วกันนะครับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก2ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ครับ ถือว่าเป็นแมตช์รองสุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วนะครับ วันนี้สวาทแคทเปิดบ้านรับการไปเยือนสโมสรหนองบัวพิชยะ FC ครับ พี่น้องกองเชียร์ชาวโคราชครับ แสดงความเป็นเจ้าบ้านที่ดีฮะส่งเสียงปรบมือต้อนรับทีมงานสตาฟโค้ชและกองเชียร์จากหนองบัวพิชยะ FC
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นแมตช์ของไทยลีก 2 ครับ ระหว่างนครราชสีมามาสด้าเอฟซีกับหนองบัวลำพู ซึ่งนัดนี้ครับนัดตัดสินแชมป์ก็คือว่าถ้าโคราชชนะเนี่ยก็คือจะได้แชมป์ไทยลีก 2 ทันทีครับ ซึ่งทั้ง 2 ทีมเนี่ยได้ขึ้นไทยลีกเรียบร้อยแล้วครับ
สวาทแคทแมวพิฆาตเจ้าเก่า จะเย้าจะเยือนเราก็สู้ยิงตา ยิงนำคู่ต่อสู้ไปก่อน เสียงเชียร์กระชอนกึกก้องไปทั่วฟ้า ทีมกองเชียร์หนักแน่นศรัทธา ประตูชัยเป้าหมายอยู่ข้างหน้าขุมพลังแก่กล้า ลูกเจ้าพ่อเขาใหญ่ เอ้า ลุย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  วิ่งตะลุยละลุยมันเข้าไป เอ้ายิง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  ด้วยลูกยิงแมวพิฆาตยิงเข้าไป เพื่อคว้าชัย ให้กับทีมของเรา
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินสำรวจรอบสนามครับ เพราะว่าว่างมาก บอลเตะ6:30แต่ว่าเรามาถึงตั้งแต่4 โมงครับ เดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศรอบๆกัน
บนเส้นทางสายมิตรภาพมีตำนานกล่าวขานกันยาวไกล แหล่งโบราณอารยธรรมยิ่งใหญ่ปราสาทหินมานับหลายพันปี แดนดินแห่งวีรกรรม เมืองกล้าความสุรนารี สร้างชื่อเสียงเชิดชูเกียรติสมศักดิ์ศรีเป็นวีรสตรี ของชาวราชสีมา
พี่น้องชาวโคราช เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับทีม เจ้าแมวพิฆาตสวาทแคทนครราชสีมามาสด้าเอฟซี
สู้เพื่อ ชนะเพื่อ เอาเลิกเอาใช้หน่อยฮะขอเสียงกองสะบัดชัยจากใช่ใช่ใช่ คุณย่าโม
มันถือว่าเป็นที่สิ้นสุดแล้วครับเพราะมันไม่มี VAR ด้วยครับ เอาจริงๆเนี่ย ถ้าว่ากันตามตรงก็ให้ได้แล้วเพราะว่ามันมีมือของ
ฝาก ไปได้
ผู้เล่นหนองบัวเนี่ย
ถ้าไม่เอามือเอาดูขาของธีรพงศ์ครับนั่นแหละครับขวางวิ่งพยายามจะกระแทกขวางการเล่นนะครับไม่ได้เจตนาที่จะเล่นบอลนะครับ เขาว่ากันตามที่
โอ้ โห เดวิสันเฟอร์นัน
ไปไหนล่ะ อ๋อ
ระบบครับบอมข้ามฟากมาเล็กตะมงดักไว้ก่อนแล้วเดวิสันเก็บได้หน้ากรอบเขตโทษด้วยซ้ายแล้วลักอยู่ที่ มันโดนลุมหลายคนแล้วได้อัดอีกทีเรียบร้อยเลยประตูที่3ของเจ้าบ้านนครราชสีมามาสด้าเอฟซี ในนาทีที่52ครับจากผู้เล่นหมายเลข21ณัฐวุฒิเจริญบุตรครับ
โอ้โหสวย ไม่มีปัญหาครับลูกแบบนี้ธนชัยแล้วออกเร็วด้วยครับเมลวิน
อ้าวนะครับได้พื้นที่ได้เวลาที่ต้องการครับเบลวินสปีด ยังตัดโอ้โหโดนกวาดแล้วบอลไปถึงเดวิสันเฟอร์นันเดส เรียบร้อยครับประตูที่3ของนครราชสีมามาสด้าเอฟซี ในนาทีที่74ครับจากผู้เล่นหมายเลข10เดวิสันเฟอร์นันเดสครับ
ยิงแบบนี้
โก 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 เดวิสัน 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 ผู้ทำประตูที่3ให้ทีมนครratchasima มาด้าเอฟซีผู้เล่นหมายเลข10เดวิสัน เฟอร์นันเดส
ทะเลดาว ทะเลดาว เอาไม่มี
หมดเวลาการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมา จบ 90 นาที nakhonratchasima มาสด้าเอฟซีเปิดบ้านเอาชนะหนองบัวพิชญเอฟซี
โคราชเป็น
ว่าภายใน1 ปี จะกลับขึ้นไปสู่บนลีกสูงสุดอีกครั้ง thaileague เนี่ยนะครับ พอทุกอย่างพร้อม จะขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องชาวพยายามปกปิดกันมาตลอดคือไม่ได้ปกปิดหรอกคือมันต้องชนะมันถึงจะมีอันนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงข้างหน้าอันนี้ นะครับดังนั้น
ฤดูกาลนี้ไม่แพ้ใครในบ้านในศึกไทยลีก2เลยสักนัดเดียวนะครับ และการเสียประตูเพียงแค่ 26 ประตูนะครับเก็บไปถึง 12 คลีนชีทถือว่ายังเป็นทีมที่มีสถิติเกมรับดีที่สุดในลีกเลยนะครับตรงกับมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันไทยลีก2ประจำฤดูกาล 2023-24 ครับ ก็สำหรับการเป็นแชมป์ไทยลีก2ฤดูกาลนี้ก็ยอด มากๆเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกคนมีส่วนร่วมกับความสำเร็จนะครับในสโมสรฤดูกาลนี้ครับโอ้โหก็เป็นภาพที่ผมเชื่อได้ว่าทุกๆคนในสโมสร ยอดเยี่ยมมากๆครับนี่ฮะ ช่วงเวลาในการฉลองของทุกคน อย่างที่ผมบอกไปครับ เชื่อได้ว่าภาพเหล่านี้ครับเป็นภาพที่แฟนบอลสวาทแคท นครratchasimaมาสด้าเอฟซีครับ คว้าแชมป์ได้นะครับ ไปนะครับ จะมีการฉลองแชมป์ด้วยนะครับอยู่เวทีทางด้านหลังตรงนู้นนะครับ
สปอนเซอร์ครับ หลาย ๆ ท่านเลยนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้กำลังใจสวาทแคทครับถ้าสวาทแคทประสบความสำเร็จในวันนี้
ครับ เยี่ยมภาพครับ
กลุ่มสตรีพี่สาว อำเภอเมืองจังหวัดสีมา ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงครับ
ไปไหมไปไหมไปไหม เราจะไปไทยลีก โอ้
ผมก็ยังให้ความมั่นใจกับแฟนบอลทุกท่านนะครับ เราจะต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเร็วๆวันนี้แน่นอนครับ มาตรหวังในฟอร์มการเล่นที่ดีของนักกีฬาทุกคน ความเครียดความกดดันจะไม่สามารถไปถึงฝั่งได้ ถ้าทางทีมทุกท่าน ทำให้ทีม มีงบประมาณในการบริหารการทำทีมที่ทีมมาถึงได้ตรงนี้ นั่นเพราะแฟนบอลชาวโคราชทุกท่าน
โคราชเป็นที่แรกนะคะที่แป้งได้มีโอกาสมอบถ้วยแชมป์ไทยลีก2 ให้กับพี่น้องชาวโคราชและ ยังสามารถจารึกประวัติศาสตร์ได้ว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานี้โคราชไม่เคยแพ้ใครทั้งปี
nakhonratchasima เอฟซี นครราชสีมาเอฟซี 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 โคราชาเรามารวมเป็นหนึ่ง สวาทแคทเราต้องไปให้ถึงเดินทางไกลเพื่อไปคว้าที่หนึ่ง สวาทแคทเราต้องแชมป์แชมป์แชมป์โอเล่ โคราชาเอฟซีโอเล่ โคราชาซีโอเล่ โคราชาเอฟซี สวาทแคทเราต้องแชมป์ไม่ได้ โคราชาก้าวไปมาเชียร์มาเชียร์โคราชาเอฟซีโอเล่ โคราชาเอฟซีโอเล่ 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 โคราชา
โอ้โห แล้วของฝากแต่ละอย่างเป็นของดีจากโคราชทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูหยองนะครับ ผัดหมี่โคราชฟอร์ดเอ้ย
ทำไม
น้ำผลไม้ชบา โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี วิทยาลัย nakhonratchasima
ขี่รถมาตั้งหลายกิโลให้ได้คนโก้อย่าเพิ่งรำคาญมารวมกันสร้างให้เป็นตำนานและศิลปะของพี่ไทย คนเขาแค่ถ้าคนไม่อยากที่ฟังแค่สามชาติพี่น้องขอมากับพี่ทะเล ไม่ไหว ที่เพลงใหม่เพลงเก่าฉันที่เล่าให้แกฟังเพลงโคราชไม่เด่นไม่ดังแต่ก็มาฟังกันเถอะอะไร ถึงอะไรถึงอะไรถึงอะไร
สวาทแคทเนี่ยเป็นกองเชียร์ที่น่ากลัวที่สุดในไทยลีกนะคะ กองเชียร์บุรีรัมย์ที่บอกว่าแน่แน่แน่เนี่ยบอกได้เลยว่าสู้กองเชียร์สวาทแคทไม่ได้เลย อันนี้ขอชื่นชมนะคะขอชื่นชมจริงๆนะคะเพราะว่าสวาทแคทเนี่ยตอนเราไปเยือนเนี่ย เราตัวเท่ามดเลย นะคะแต่สวาทแคทเนี่ยเวลาเขาเชียร์เนี่ยเขาเชียร์กันทั้งสนามเขาไม่เหมือนกองเชียร์บุรีรัมย์ที่ เรานั่งเชียร์กันแบบเงียบๆแบบอายๆ